อันนี้หมูย่างหมูย่างอร่อยมากขอที่ไม่ค่อยมีมันนี่ คนอันนี้เผ็ดระดับ4นะเขามีถึงระดับ6ดูน้ำ ความแดงร้านนี้แดงเผ็ดจริงๆนะ เผลอๆสำลักได้นะ เขาใช้พริกเกาหลีผสมกับพริกอะไรไม่รู้เนาะ เผ็ดเหมือนกัน ส่วนนี้เป็นบะหมี่เย็นนะคะบะหมี่เย็นเขาว่าอร่อยจะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ เส้นเขาก็จะหนึบๆร้านนี้อร่อย
บะหมี่
อันนี้เป็นบะหมี่อะไรนะหนู
บะหมี่แห้ง
บะหมี่แห้งก็น่ากิน สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Obuse จังหวัดนากาโน่นะคะ เป็นเมืองเก่าที่ปลูกเกาลัดทุกบ้านจะต้องมีเกาลัดนะคะแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ขนมที่ทำมาจากเกาลัดเยอะมากนะคะ นี่สวนองุ่น อากาศดีมากวันนี้ฝนทำท่าจะตกแต่ว่า ก็ไม่ค่อยร้อน
นี่ก็ไม่ต่าง
ญี่ปุ่นน่ะเดินอย่างนี้ไม่ต้องใส่แมสก็ได้ ถ้าอยู่ระยะห่างกัน
タケさんは長野県にも
วันนี้ เรามากับลูกๆนะคะ เด็กกลับมาเที่ยวบ้านก็เลยมาเดินวอล์กกัน นี่เขาจะมีแผนที่มาให้ด้วยนะคะให้เราเดินตามไป
キノコ
มีจักรยานให้เช่าด้วยนะแต่ว่าเราจะเดิน เขามีรถบัสด้วยนะ Obuse Town Bus จำได้เมื่อก่อนป๊าป๊าพามาเที่ยวแถวนี้มันมีพิพิธภัณฑ์นี่ลูก ใช่ไหม
ปีเตอร์ปาน
有名な人のピピタパンが
โอ้ โอ้ ไปดูกัน ชื่อฮกุไซมิวเซียม
北斎って有名な人がいる。
เขาบอกปี1800กว่า
โอ้โห ปี 1800 กว่า เราไปดูกัน เนี่ย คนก็เดินกันไปนู่น เฮ้ยร้านนั้นร้านเก่าแก่อะไรนู่น นี่
เกสต์เฮาส์
นู่นนู่น
เกสต์เฮาส์
อ๋อ
บ้านพัก
เกสต์เฮาส์เหรอ
だからมาพักได้บ้าน
อ๋อ หนูนี่ร้านขายอะไร
ก็เป็น ร้านกาแฟ ร้านกาแฟ
อ๋อร้านกาแฟ
ก็มีมุมร้าน
อ๋อ อ๋อนี่ไงร้านนี้ก็น่านั่งนี่ลูก นี่จังร้านเนี้ยน่านั่งจังข้างหน้าเนี่ย
ร้านอะไรอะไรนั่น อะไรだってなんだっけของหวาน
อ๋อร้านของหวาน
ร้านนี้ว่าอะไรนะ ร้านเก่าแก่ ร้านขนม
ร้านนี้เปิดมา200 ปีแล้วนะคะ ชื่อร้านซากุระคาเฟ่ ร้านขนม เป็นมองบลังซอฟโตแล้วก็ อันซอฟโต คุริอัง นี่ร้านโอยากิ
ร้านโอยากิ โอยากิ
ร้านเมื่อกี้เปิดไหมซากุระมองบลัง วันนี้ตามใจลูกๆลูกๆพาไปไหนไปหมดอ่ะ นี่ร้านนี้ขายเมลอนพัง โออิชิเมลอนปัง1 วันขาย 4,000 ก้อนร้านนี้ วันนี้เรามีไกด์นำเที่ยว นี่เป็นธนาคารเก่านะทุกคน อะไรอะไรก็ดูเก่าๆเนาะทุกคนดูสิ เนี่ย อันนี้ก็ร้านขายขนม คุริคัง ทำจากเกาลัด เมืองเกาลัด มิโยนี่บ้านโบราณจ้ะไหน
อันนี้เข้าได้เหรอ อันนี้ว่าร้านเหล้า
โอ้อันนี้ร้านเหล้า
日本酒
นี่ร้านเหล้าเมื่อก่อนเหรอ
อ่า
อันนั้นถังหมักเหล้านั่นน่ะ
อันนี้ ถังเหล้า
ตรงนี้ขายอะไร
กระดาษ
กระดาษ
โอ้
โบราณ
Japanese paper นี่ อันนี้ร้านอะไรโบราณ
อันนี้ก็ร้านほらขายข้าวครีม
ข้าวคุรินะ คนญี่ปุ่นเขาจะเอาเกาลัดมาหุงกับข้าวนะคะ
ソフトもあるし
เป็นอาหาร ประจำถิ่น
นี่ก็ได้
แถวนี้ก็โรงแรมด้วยเนาะ
เยอะ
นี่นะคะเป็นบัสเที่ยว ตอนนี้คนญี่ปุ่นเขาเริ่มเที่ยวกันแล้วนะคะ
Museum เข้าก่อนนะ
โอเค นี่เป็นโฮกุไซ Museum นะ โฮกุไซ Museum ที่เมื่อกี้เราบอกมันมีผลิต มันมีภาพวาด ชิมาโช จ่ายตังคนเท่าไหร่
500 อีก1 นาทีมันจะเริ่ม
อ๋ออีก1 นาที โอ้ อันนี้ใช้เมื่อแต่ปี1805อยู่บนอันนี้เขาก็เป็นคนวาดเหรอ
เขาก็มันอยู่ข้างบนมันวาดอยู่ข้างบน
ข้างล่างมีคนนั่งใช่ไหมเมื่อก่อน
ว้าว
มีคนแห่ต้องใช้คนหลายสิบคนเนาะ ร้านนี้ยังเปิดอยู่ใช่ไหมลูก
แล้วก็
4 โมงมาเด้ ปิดแล้ว เดี๋ยวนี้ที่ไหนก็ปิดเร็วอ่ะ
じゃあ、
คนอะไรวะ
なんか買いに行くどら焼きとか。
จากนั้นใช่ไหมโดรายากิ ร้านที่หนูบอก200 ปีอ่ะ ปิดแล้วเหรอ
กินแล้วแหละ
เดี๋ยวนี้ร้านที่ไหนก็ปิดเร็วนะ
อืม
แค่4 โมงเขาก็ปิดกันแล้วนะคะ คือนอกจากซื้อกลับบ้านแล้วตอนนี้เขา4 โมงก็ไม่ค่อยจะให้นั่งในร้านแล้วนะ ร้านนี้ยังเยอะอยู่ มารอน เจลาโต้
มาโรเน่ เจลาโต้ อยากกินเปล่าเจลาโต้
อะไรก็ได้ตอนนี้ เชลาโต้ มารอน นี่ เนี่ยอันนี้มารอนแน่เลย
มาลอน
แต่ที่นี่牛乳ก็有名นะ
โอบูเซนะ
นมเขาอ่ะอืม
ก็ตอนนั้นที่แม่ไปกินก็ soft cream ก็ของอันนี้แหละ Obuse นี่แหละนี่มารอน
อืมก็หมด
ไม่ ว้าว ข้นเลย
เดี๋ยวเราจะเข้าไปร้านนี้ซื้อโดรายากิ ร้านโดรายากิเก่าแก่นะคะร้านนี้ โอ้ พี่ไปเข้าไป
あ、ここで食べれますか？ 5時。
อ้าวจ้างั้นเอากลับบ้าน
まあ、でも20นาทีぐらいあるけど。
อ๋อใช่
じゃあ、店内で。はい。栗あんと野沢菜。はい。กินแป๊บเดียวก็กลับแล้ว
อืมก็กินแล้วก็เดิน โอ้น่ากิน อันนี้เป็นคุริก็คือเกาลัดไส้เกาลัด น่ากิน
ไม่
นี้เป็นไส้ผักโนซาวานะ
เว้ ย ไส้เยอะเนาะ
โอ้ไส้เขาอันนี้ไส้เยอะ
อร่อยนะ
อร่อยใช่ไหม
เออ
เขาให้ไส้เยอะแป้งหรือไม่ชิมแป้ง
แป้งมันเหมือนขนมปัง
แป้งมันนุ่มๆเนาะ เอออร่อย
อร่อย
อร่อยอร่อย
กลับบ้านได้นะถ้าชอบ
มันนุ่มๆกุลิเดี๋ยวแม่ชิม นี่ไส้เกาลัด แป้งมันจะเหนียวนุ่มมากทุกคน มันจะหนึบๆอ่ะเขาใช้อะไรเนาะ เกาลัดเต็มปากเต็มคำ
เพราะหวานมากเลย
เหมือนกินอิโมะ วันนี้นะทุกคนเรามาที่ถิ่นเกาลัดนะคะก็เลยซื้อของขนมที่ทำมาจากเกาลัดอันนี้เป็นโดรายากินะคะ ร้านที่ขึ้นชื่อ แล้วก็ ขนมจากเกาลัดหมดเลยร้านเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าที่อื่นไม่มีขายนะคะตรงนี้ เท่านั้นเราก็เลยซื้อกลับไปชิม โอเคนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะ รอชมต่อไปว่าคลิปหน้าเราจะมีอะไรสนุกๆให้เพื่อนๆได้ชมนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ